สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะสำหรับเสียงแอดวานในช่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์จะประมาณนี้แหละนะคะ เพราะว่านอนดึกไงดูหนังบ้างดูละครบ้างฟังเพลงบ้างอ่านนิยายบ้างนะคะ โอ้เยอะแยะไปหมด <laughs> กิจกรรมเวลาว่างรู้สึกจะเยอะกว่าตอนทำงานอีกนะคะเอาละค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะหวานไปอ่านเจอมานะคะ เป็นบทความข่าวจากทาง 163.com Forum Entertainment นะคะ เขาพูดถึงเรื่องการเลือกซีรีส์ค่ะที่เข้มข้นเพื่อนำมา on air นะคะของทางฮวาเชอในประเทศจีนนะคะสำหรับบล็อกเกอร์ที่เป็นผู้เขียนข่าวก็จะเป็นนักข่าวนะคะจาก Reno Entertainment นะคะก็น่าสนใจดีนะคะ เพราะว่าอย่างเรื่องไอ้นี่ค่ะ เธอผู้เปล่งประกายนะคะ ดังแสงดาวอะไรเงี้ยก็อยู่ในเครือนี้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นเรื่องที่ถูกเลือกแล้วก็ซื้อไปเพื่อจะ on air ในเครือข่ายที่ทางฮวาเชอเขาแบบมีธุรกิจร่วมกันอยู่ด้วยนะคะ อย่างเรื่องนี้นะคะก็กำลัง on air อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของหูหนาน Satellite TV นะคะ Tencent Video แล้วก็มี Mango TV ด้วยนะคะ ก็ถือได้ว่าละครเรื่องนี้นะคะยังเป็นผลงานเรื่องที่ 4 ของฮวาเชอ Film and Television อีกด้วยค่ะ ก็ถือได้ว่าเรื่องนี้เป็นแนวแบบแรงบันดาลใจนะคะ เป็นแนวความรักที่มาพร้อมกับความสนับสนุนให้กันและกันมีความประสบความสำเร็จสำหรับเรื่องนี้ก็จะเน้นไปที่พระเอกนั้นนะคะ มีศักยภาพทั้งเป็นที่ปรึกษาทั้งเป็นผู้แนะนำทั้งเป็นผู้ที่มีเงินทุนด้วยค่ะ ก็สามารถจะสานฝันนะคะ ให้นางเอกของพวกเราซึ่งมี ความคิดสร้างสรรค์นะคะ มีความเก่งมากๆ คือคนเราเก่งแต่ว่าไม่ได้มีทรัพยากรอื่นๆที่อุดมนะคะ อย่างเช่น เก่งก็จริงแต่ว่าไม่ได้มีเงินเก่งก็จริงแต่ว่าความรู้ในเรื่องของตลาดนะคะ ว่าจะต่อสู้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งในเรื่องนี้ก็จะมีนะคะ คนที่มาเติมเต็มให้นางเอกของเราก็คือหันถิงนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นละครที่ดูแล้วดีต่อใจนะ เรื่องนี้มีดราม่านิดๆหน่อยๆเท่านั้น แต่ก็เป็นดราม่าที่สามารถพบได้ในชีวิตจริงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีเวลาหวานแนะนำเนาะให้ดูเรื่องนี้ด้วยนะคะนำแสดงโดยคุณ ฉีข่ายแล้วก็คุณ เจ็ดนะคะฐานเซเว่น <laughs> จะเรียกว่าฐานเซเว่น <laughs> ฐานสงอินค่ะเซเว่นนะคะฐานสงอินโอ้แต่ละสำหรับฮาวาเชอร์นั้นนะคะก็เป็นบริษัทที่ก่อตั้งมานานพอสมควรนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นบริษัทชั้นนำที่ยังคงมีแบรนด์นี้อยู่ เพราะว่าเป็นแบรนด์ดั้งเดิมนั่นเองก็อยู่มานานนะคะ ได้ผลิตทั้งละครแล้วก็ได้แบบสร้างแบบดาราให้มีชื่อเสียงก็หลายๆท่านนะคะ แล้วก็ สร้างมาในสไตล์ที่แตกต่างกันด้วยในหลายๆ หลายๆ character นะคะในช่วงแบบ 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะ แม้กระทั่งเรื่องที่คุณหลิวอี้เฟยแสดงคู่กับคุณหลี่เซียนในตอนนั้นนะคะก็เป็นแนวแบบแรงบันดาลใจเป็นแนวชิลๆแนวธรรมชาติมีความสุขก็เป็นผลงานของทางฮวาเฉอด้วยก็ถือได้ว่ามาถูกทางแล้วเนาะความนิยมแล้วก็ชื่อเสียงก็แบบได้รับดีอะสำหรับเรตติ้งแล้วก็การพูดถึงนะคะสำหรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็ดีมากๆเลยสำหรับเรื่องนั้น ส่วนสำหรับเรื่องนี้นะคะเรื่อง asbeautifulasyou ที่กำลัง on air อยู่ในขณะนี้ทางนักข่าวนะคะของทาง Reno Entertainment เขาก็บอกว่าเรื่องนี้มันมีทั้งส่วนที่แบบควรจะให้คะแนนแล้วก็มีทั้งข้อบกพร่องไปด้วยนะคะซึ่งพวกเราก็เห็นกันดีแหละก็ถ้าเกิดว่าฟังหวานมาเรื่อยๆเนาะมันก็จะมีความรู้สึกว่าจริงๆถ้าเดินเส้นเรื่องตามนิยายต้นฉบับเนี่ยมันน่าจะมีความดึงดูดมีความแบบ สนุกมากกว่านี้นะคะแต่ทีนี้เขาก็มาดัดแปลงบทละครรายละเอียดทั้งหลายเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปเยอะมากเลยนะคะเหมือนเป็นเรื่องใหม่เลยอะ <laughs> แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะเมื่อพิจารณาถึงความนิยมทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็เรตติ้งของเรื่องนี้นะคะก็ถือได้ว่า ในบางชาร์ตนะคะก็ขึ้นเป็นอันดับ1เช่นเดียวกันอย่างของหูหนานเนี่ยเรื่องนี้ก็ขึ้นเป็นอันดับ1นะคะในตอนนี้นะคะในประเทศจีนเหมือนจะมีกระแสว่ามีการโจมตีนะคะละครที่เป็นจีน costume โบราณของไอดอลอะไรแบบนี้คนก็เลย หันมาดูทางด้านจีนปัจจุบันกันมากยิ่งขึ้นนะคะอันนั้นเป็นเรื่องราวภายในตลาดบันเทิงของในประเทศจีนนะคะแต่ว่าสำหรับนอกประเทศจีนแล้วอย่างพวกเราเนี่ยพวกเราชอบดูในแนวของจีน costume โบราณมากกว่านะเอ๊ะทำไมหวานใช้พวกเราหวานแล้วกัน <laughs> หวานชอบดูแบบจีน costume โบราณมากกว่าเพราะว่ามันแบบมันหาดูได้ยากแล้วเราไม่มีที่ไทยเราไม่มีแบบนี้นะคะที่ไทยเราส่วนใหญ่จะใส่สบายแล้วไม่สามารถจะแบบใช้กำลังภายในเหาะได้แต่ว่าจะเป็นการเหาะแบบใช้เวทมนต์แล้วถ้าเหาะของไทยเหมือนที่เราดูสี่กุมารอะไรแบบนี้มันจะแบบเหมือนลอยๆขึ้นไปแล้วก็ต้องทำมือจีบๆใช่ไหมคะมันจะแตก <laughs> มันแตกต่างกันนะดูของจีนแล้วมันมีความตื่นเต้นสนุกดีนะคะอ่ะนี่เรามาดูข้อมูลกันต่อนะคะจากข้อมูลของเมาเหยียน Professional Edition นะคะก็พบว่าเรื่องนี้นะคะติดชาร์ตนะคะอันดับแบบtop 3เนี่ยยาวติดต่อกันหลายวันเลยนับตั้งแต่เปิดตัวตั้งแต่2 กรกฎาคมนะคะก็ถือได้ว่าเรตติ้งจากข้อมูลของ CSM นี่เรื่องนี้ก็ได้เรตติ้งที่ชนะได้แบบที่1เลยนะ7ครั้งในเครือข่ายระดับประเทศนะคะประเทศจีนนั่นเองก็ถือได้ว่าในวงจรของทีวีดาวเทียมนี้นะคะเรื่องนี้มาแรงมากๆเลยก็ดีใจด้วยนะคะก็เน้นอีกทีตอนนี้เรตติ้ง International นั้นขึ้นมาที่ 7.9 แล้วนะคะก็ลุ้นขอให้ถึง 8 เร็วๆสำหรับผลงานเรื่องนี้นะคะนักข่าวท่านนี้ก็วิเคราะห์ว่าอาจจะเป็นด้วยแบบช่วงนี้นะคะใน ในตลาดของซีรีส์ในประเทศของพวกเขาอะค่ะ ก็คือจะมีซีรีส์เรื่องนี้เหมือนเป็นซีรีส์เรื่องเดียวที่เรียกได้ว่าเป็นต้นกล้าที่แบบให้ความหวังกับวัยรุ่นนะคะ เพียงแค่เรื่องเดียวเท่านั้นก็คือตัวแทนของผู้ที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆจากการทำงานนะคะ ก็คือฐานซ่งอินในบทของจี้ชิงนั่นเองค่ะ ซึ่งณจุดนี้ก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมนะคะ แล้วก็ดึงดูดเหล่าบรรดาวัยรุ่นเนี่ยให้เข้ามาดูด้วย ประกอบกับเรื่องราวของตอนนี้ประเทศจีนมันจะเป็นช่วงซัมเมอร์ช่วงปิดเทอมด้วย ก็ทำให้แบบเด็กๆนะคะในแบบตั้งแต่มัธยมแล้วก็มหาวิทยาลัยนี้มีเวลาได้ว่างมากยิ่งขึ้นจากการเรียนอะไรเงี้ยก็สามารถจะมาดูซีรีส์แนวปัจจุบันอย่างนี้ได้นะคะ ส่วนข้อบกพร่องก็นั่นเนี่ยหวานก็เกริ่นไปแล้วเห็นไหมเหมือนกันเลย ข้อบกพร่องนะคะ นักข่าวท่านนี้นะคะ ก็บอกว่าเนื้อเรื่องบทละครเนี่ยมันมีความเด่นชัดในเรื่องของข้อบกพร่องมากเลยนะคะ ก็คือก่อนอื่นเขาบอกว่ามาดูกันว่าละครเรื่องนี้เล่าเรื่องประเภทไหนเป็นหลัก พูดง่ายๆก็คือมีประธานที่เจ้ากี้เจ้าการแล้วไปตกหลุมรักนางเอกนะคะ <laughs> ก็เรียกได้ว่านะคะก็มาลงทุนกัน ในวงจรของธุรกิจอุตสาหกรรมการแพทย์นะคะ ซึ่งนางเอกของพวกเรานั้นก็ได้ลาออกจากที่ทำงานเดิมเพื่อมาเริ่มต้นธุรกิจนี้ด้วยความช่วยเหลือจากนักลงทุนชายหันถิงนะคะ ซึ่งรับบทโดยคุณ ชิวข่ายนะคะ ทั้งสองก็ประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องการงานแล้วก็ความรักอันนี้มันเป็นคอนเซปต์ทั้งหมดเลยของเรื่องนี้นะคะ ทีนี้พอฉากสถานที่ทำงานนะคะ แล้วก็ความรักที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็ไม่ใช่แนวที่แปลกอีกต่อไปสำหรับแนวละครที่เป็นเรื่องราวของในเมืองใหญ่นะคะ ที่ทำงานกัน แต่มีกรณีที่ประสบความสำเร็จน้อยมากนะคะ ส่วนใหญ่แล้วตกหลุมรักภายใต้หน้ากากของที่ทำงาน สิ่งนั้นก็จะได้สัมผัสแล้วบังเอิญว่าเรื่องนี้สิ่งที่ต้องเผชิญนะคะ ก็คือพระเอกกับนางเอกนั้นเขาปรับบทให้เคยเรียนด้วยกันนะคะ ในสมัยที่เรียนมหาวิทยาลัยนั่นแหละ ก่อนที่จะแยกย้ายจากกันไป มันก็เลยทำให้มีความผูกพันมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้จี้ชิงที่อ้างว่าสร้างอาชีพได้ด้วยตัวเอง มักจะอาศัยความช่วยเหลือทั้งทางตรงแล้วก็ทางลับจากหานถิงอยู่ตลอดเวลาในการแก้ปัญหานะคะ เมื่ออาชีพของเธอนั้นเจออุปสรรคค่ะโครงเรื่องเดิมๆแบบนี้นะคะ ก็ทำให้หลายๆท่านนั้นที่ดูเนี่ยจะเกิดความเบื่อหน่าย แล้วก็หากมองว่าละครเรื่องนี้เป็นเพียงละครแนวโรแมนติกนะคะ ที่เป็นเรื่องราวของพระเอกนางเอกดำเนินไปอย่างช้าๆ แล้วก็มีความ ผลัดวันประกันพรุ่งนะคะ ทำให้แฟนๆจะต้องแบบดูถึงความหวานๆที่มีรอยร้าวอยู่เบื้องหลังประมาณนี้ ไอ้คำว่ารอยร้าวอยู่เบื้องหลังก็คือมันต้องมีตัวโกงเนาะต้องมีเจิ้งตี้แล้วก็มีดราม่าของทางฝ่ายแฟนเก่าแล้วก็เพื่อนของทางจี้ชิงอะไรประมาณนี้นะคะในแง่ของการออกแบบตัวละครแล้วก็การแสดงเนี่ยยังเผยให้เห็นถึงกิจวัตรนะทุกที่แล้วก็พวกเราจะสัมผัสได้ถึงเงาของละครเรื่องอื่นมาเต็มเลยนะคะที่มีความคล้ายกันไม่มากก็น้อยในแต่ละฉากการเอาชูขายมารับบทนะคะเป็น CEO อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็บทบาทของเขาในเรื่องนี้ก็เหมือนกับเรื่องก่อนๆใส่สูทนะคะแต่งตัวคล้ายๆกันแม้ว่าภูมิหลังจะมีความแตกต่างออกไปแต่ว่าบทสนทนาแล้วก็ความสัมพันธ์กับนางเอกนั้นดูแล้วว่าเหมือนกันหมดแล้วก็บทของนางเอกจี้ชิงนั้นก็มีความคล้ายกับนางเอกของเรื่อง Call Me Director นะคะเรื่องนั้นเหมือนทีมคล้ายกันมากเลยนางเอกทั้งสองเรื่องก็คือคนเดียวกันก็คือเซเว่นนะคะฐานซ่งอินนั่นเองค่ะก็จากมุมมองจากเรื่องนี้นะคะก็ถือได้ว่าสร้างมาเพื่อเป็นละครสตรีมมิ่งอย่างแท้จริงเลยให้ผู้ชมได้ดูในเวลาที่ว่างๆอยู่เฉยๆเท่านั้นแต่เมื่อเปรียบเทียบกับเรื่องอื่นๆนะคะที่มีชื่อเสียงจริงๆของช่องฮวาเชอที่เคยเอามาลงก่อนนั่นเนี่ยที่เคยทำมาถือว่ามีช่องว่างที่ห่างกันในเรื่องของคุณภาพอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นการคัดเลือกที่เข้มงวดของฮวาเชอนั้นควรจะมาถึงแล้วแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนความคิดของคุณแล้วนะคะเอาล่ะก็เหมือนกับบล็อกเกอร์ท่านนี้แบบส่งสัญญาณไปถึงคุณไปถึงทางฮวาเชอด้วยนะคะก็สรุปได้ว่าสำหรับเรื่องนี้นะคะเรื่อง As Beautiful as You นะคะผลงานของคุณชูข่ายแล้วก็คุณฐานซ่งอินนั้นก็เป็นละครเรื่องที่ 4 ของทางฮวาเชอในปีนี้นะคะซึ่งหาชมได้ไม่ยากเพราะว่าทีมดังกล่าวนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่สนใจของทางฮวาเชอในด้านซีรีส์ดราม่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาปัญหาที่เกิดขึ้นนะมันก็อยู่ในขั้นตอนของการเขียนบทนั่นแหละเพราะฉะนั้นควรจะหาคนเขียนบทละครที่ work จริงๆมา ใช้นะคะในการผลิตละครแล้วก็ความตั้งใจดั้งเดิมในการเพิ่มฉากอะไรก็ตามลงไปในที่ทำงานลงในรายการแบบเรียลิตี้โชว์หรือการทำให้โครงเรื่องมันใกล้เคียงกับชีวิตจริงของผู้ชมมากยิ่งขึ้นนะคะจะได้กระตุ้นเสียงสะท้อนให้มากขึ้นนั่นเองแต่หากว่าเป็นเพียงแค่การพูดคุยกันบนเก้าอี้การเท้าแขนเนี่ยมันจะทำให้จินตนาการของผู้ที่นั่งชมอยู่เนี่ยมันไม่สมจริงไม่เพียงแต่จะล้มเหลวในการบรรลุผลตามที่คาดหวังเอาไว้เท่านั้นแต่จะทำให้ฉากเลิฟซีนเนี่ยก็ดูแย่ไปด้วยดังนั้นจากมุมมองของการพัฒนาระยะยาวของบริษัทฮวาเชอซึ่งสั่งสมประสบการณ์การทำงานมามากมายในเส้นทางปัจจุบันเนี่ยอาจจะพิจารณาให้เห็นถึงความสำคัญนะคะให้ความสำคัญกับคุณภาพมากขึ้นนะคะในขณะที่ยังคงรักษาปริมาณเอาไว้นะคะไม่น้อยไปกว่านี้ในอนาคตแล้วก็รักษาการพัฒนานะคะประสานงานคือมีความหลากหลายให้มากขึ้นนั่นเองนะคะก็ฮวาเชอนี้นะคะถือเป็น 1ใน 6 บริษัทภาพยนตร์ แล้วก็โทรทัศน์รายใหญ่ที่ก่อตั้งขึ้นมานานแล้วเนาะเพราะฉะนั้นธุรกิจละครของฮวาเชอร์นั้น ครอบคลุมทีมหลาย ๆ ประเภทเลยตั้งแต่ทีมหลักไปจนถึงละครไอดอลโรแมนติกนะคะก็ล้วนแต่ผลิตโดยทางฮวาเชอร์มาหลายเรื่องแล้วเช่นเดียวกันนะคะ เอาล่ะทีนี้ทางด้านของนักข่าวท่านนี้ก็สรุปว่าเมื่อพิจารณาจากรายชื่อละครที่จะ on air ต่อไปเนี่ยจุดเน้นของเค้าโครงถัดไปของฮวาเชอร์ก็จะเปลี่ยนจากละครร่วมสมัยไปเป็นละครเครื่องแต่งกายด้วยนะคะ เป็นละครทีมหลักลุ้นระทึก แล้วก็มีทีมอื่นๆ รวมถึงประวัติศาสตร์ที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็น The Imperative นะคะ เรื่องนี้เป็นแบบนักสืบเนาะก็กำลังจะมาเช่นเดียวกัน The Peaceful Year นะคะก็จะมาเช่นเดียวกันนะคะ โดยสรุปแล้วก็จะเห็นได้ว่า Hwa Chur Film and Television นั้นมีช่วงเวลาที่เป็นไฮไลท์ที่น่าอิจฉาในการแข่งขันในตลาดนะคะ ซีรีส์ในปัจจุบัน แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่สามารถหลีกหนีจากช่วงคอขวดของการเจริญเติบโตที่อ่อนแอได้ แต่ว่าโชคดีที่ฮวาเชอร์นั้นก็มีละครอยู่ในสต็อกที่เป็นหลาย ๆ สไตล์นะคะ แล้วก็เก่งในเรื่องของการทำการตลาดด้วย รู้วิธีปฏิบัติตัวตามสถานการณ์นะคะ แล้วก็หากว่าพวกเขาได้ไปสำรวจเส้นทางอื่น ๆ เนี่ยเขาอาจจะมี วิสัยทัศน์ที่แตกต่างออกไปในการลงละครให้กับคนได้ดูกันด้วยนะคะเอาละค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นบทความที่มีทั้งการติเพื่อก่อ แล้วก็มีบทความที่ชื่นชมด้วย ก็ถือได้ว่าแบบฟังไปเพลินๆนะคะ เพื่อนๆก็คงจะได้ความรู้ไปด้วย คืออย่างน้อยก็จะได้รู้ว่า อ๋อฮวาเชอร์ฮวาเชอร์ก็เป็นบริษัทที่เขาก็สร้างซีรีส์เหมือนกัน แล้วก็เป็นบริษัทที่แบบหา ซีรีส์นะคะมาลงในหลาย ๆ แพลตฟอร์มด้วยเช่นเดียวกันนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมาก ๆ แล้วก็คิดอย่างไรกันบ้างคะกับเรื่องเธอผู้เปล่งประกายดังแสงดาวนะคะ ที่นำแสดงโดยชูข่ายแล้วก็ฐานสงอินอยู่ในตอนนี้นะคะ ถ้าดูเพลินๆไม่คิดอะไรเนาะมีความสบายใจนะคะ แล้วก็ถ้าเราวิเคราะห์ในบทพูดหรืออะไรเนี่ยมันก็มีสิ่งที่เราสามารถจะแบบเอามาใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะ แล้วที่สำคัญก็คือบางเรื่องอ่ะมันไม่ได้ไกลจากชีวิตจริงของพวกเราเลยนะคะใครทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ